รักอย่างรู้ไม่ใช่รักอย่างหลง เพราะความรักที่แท้ไม่ได้ทำให้เราทุกข์ หากแต่เป็นความเข้าใจในใจตน เห็นเขาเป็นเขา เห็นเราก็เป็นเรา ไม่ยึด ไม่ครอบครอง เพราะสิ่งใดเกิดขึ้น ย่อมดับไป ความรักก็เช่นกัน เกิดจากเหตุ ปรุงแต่งด้วยใจ เมื่อใจสงบ รักก็ใสบริสุทธิ์ รักด้วยเมตตาไม่ใช่ตัณหา เมตตาคือการอยากให้เขามีความสุข ไม่ใช่เพราะอยากได้มาเป็นของเรา แต่เพราะเห็นคุณค่าของเขาในทางธรรม รักด้วยปัญญาไม่ใช่ความกลัว เพราะผู้มีปัญญาย่อมเข้าใจว่า ความเปลี่ยนแปลงเป็นของธรรมดา ยิ้มได้แม้วันรักจากลา เพราะใจไม่ผูกไว้ สุดท้าย ความรักที่สูงสุด คือการรักโดยไม่ต้องครอบครอง เพราะผู้ที่รู้จักรักด้วยธรรม ย่อมเข้าใจว่า รักแท้คือการให้ไม่ใช่การได้มา